อีกดอกหนึ่ง โอ้ กำลังสวย เห็ดหยังน้อนี่ หน้าตาคล้ายเห็ดละโงก แต่ว่าน่าสิแม่น บ่แม่น <laughs> จักเห็ดหยังสองดอก มันบ่แม่นหน้ามันพี่น้องเอ้ย หน้ามันบ่ดอกครับเห็ด เดี๋ยวมาเบิ่งขอนเห็ดบดกันครับ มันจะหมานไหม <laughs> โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ กำลังงามเลย กำลังขึ้น แต่บ่หลาย โอ้ กำลังแตกตุ่มพี่น้องเอ้ย เอา เอา ให้เธอเจ้า นี่ ก็สวยอยู่ครับ เบิ่ง กำลังแตกตุ่มน้อยๆ กำลังงามเลย เอาครับ เพิ่งสิเริ่มออกมันเอา หลังจากฝนตกได้สองมื้อสามมื้อติดกันแล้วมันก็เริ่มออกเริ่มแทงแล้วนี่ มื้อนี่พอดีงามมื้อนี่ โอ้ อยู่ใต้นี่ก็มี กำหนึ่งครับ ถ่าอีกมื้อหนึ่งพอดีพอดีนี่ แต่บ่ถ่าแล้วครับ <laughs> ถ่าบ่ได้ ถ่าก็หมด รอไม่ได้ เจอแล้วต้องเอา เบิ่งครับ โอ้ กำลังขึ้น แม่นมัน กำพร้าดอกเดียว <laughs> โอ้ย ดอกเดียวเขาเลาะ มีไหม โอ้ แล้ว เหลือแต่เห็ดแห้ง โอ้ แห้งหมด พี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน แห้งหมดเลย นี่ ได้อยู่ดอกเดียวนี่แห้งแล้ว <laughs> เห็ดกระด้าง มดกินหมด โอ้ พอดีกำขึ้น แต่ว่ามดกินหมดละ โอ้ เห็ดหยังเนาะ เอาหมด โอ้ อีกหนึ่งดอก โอ้ เห็ดหยังเนาะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ เห็ดขี้สะดัก <laughs> งามๆ เลย ดอกนี่ก็งาม บ่เคยกินนะพี่น้องเอ้ย สองดอก บ่เคยกินก็บ่เอาครับ แต่บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเขากินอยู่บ่ เห็ดนี่ แต่ผมบ่เคยกินจักเทื่อแบบนี้ โอ้ย งามๆ ครับ แต่บ่เอา ถิ่ม <laughs> บ่เคยกินมันสิเบื่อ นี่อีกหนึ่งดอก คล้ายๆ เห็ดละโงก แต่บ่แม่น เห็ดอันเก่า ขี้สะดัก เดี๋ยวมาแต่ไกลว่าแม่นเห็ด <laughs> ไข่ นึกว่าเห็ดละโงกซะดอก ดีใจหมด โอ้ย ไข่ไก่ป่าครับ ผักหวานครับ เพียบเลย เต็มหมดเลย <laughs> บ่มีคนมาเอา เต็มต้นนะเนี่ย ผักหวานครับ มันถึกฝน เอาซะก่อนครับ เอา เห็ดเก่าผักหวานเก่านั่นละ <laughs> เห็นหยังเอาหมดครับ พอดีแกงครับ กำลังงาม กำลังสวย กำลังอ่อน พอดีแกง ได้หนึ่งแกง <laughs> มาหาเห็ดแต่ว่าได้ผักหวานนำ ก็โอเคครับ ถือว่าโชคสองชั้น <laughs> เอา ขึ้นมาภูสูงสุดบ่เนี่ย เดี๋ยวสิลงไปหาข้างล่างครับ เพราะว่าข้างบนเทิงภูสูงสุดนี่มันบ่ได้เห็ด เอาผักหวานซะก่อน สวยงามครับ